ครับผมอันนี้ก็กลับมาจากตลาดแล้วนะครับเนาะก็ แม่ควานก็ ทำการนะครับ ต้ม ครับ ไหนก็ ฝากไว้ที่เก่านะครับ เรื่อง แฟมิลี่ นะครับมื้อนี้ควานโก้ก็สิได้ เส้นนะครับเส้นหัวหมูนะครับเส้นประกำครับผม ซึ่ง ทุกๆปีควานโก้ก็จะได้ทำ นะครับหลังจากปีใหม่ปีใหม่แล้วนะครับควานโก้ก็จะทำทุกๆปีนะครับ แต่ปีนี้ก็ด้วยสภาวะนะครับ ตักกันในหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมควานโก้ก็เลยบ่ทันได้ทำนะครับเลย ถือโอกาสเอามื้อนี้นะครับ ได้ทำ เส้นไหว้นะครับ สิ่งใดที่ได้เคยเว้าไว้ก็ อาจจะ สำเร็จแน่นะครับตามความประสงค์ก็ ให้ลูกหลานได้อยู่ดีมีแห้งก็ควานโก้ก็ทำนะครับผม อันนี้ เสร็จแล้วยังแล้วก็สิได้ บอกข่าวนะครับแม่แม่ อย่าไปเบิ่งยายจะข้าวนะครับเนาะเอาสวัสดีสวยก่อนเร็วสวัสดีสวยสวยแม่หน่อยเร็วสวย อ่าสวยหน่อย บอกแม่แม่เร็ววันนี้นะจ๊ะ แม่แม่จ๋า บ่ายสามโมงครึ่ง เข้ามาอุดหนุน รุ่งเรือง รุ่งเรืองเร็ว รุ่งเรืองแฟมิลี่ ไลฟ์อาหารสด ให้หนู ให้หนูเร็วให้หนู นั่น ไปอาดลาด นะครับ ก็บอกข่าวแม่ๆนะครับไล่ตัวไม้นะครับเดี๋ยวควานโก้กับจี ลงไว้นะครับหลังคลิปนะครับเพราะว่า ไล่ตัวเก่านั้นได้ ได้หายไปนะครับซึ่ง แม่ๆพี่ๆนะได้ แอดเข้ามาเป็นเพื่อนมันก็หายเมิดนะครับ เมื่อนี้ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้ แอดไลน์เข้ามาทาง ทักเข้ามาทางควานโก้นะครับติดลงไว้นะครับหลัง หลังคลิปนะครับ เพราะว่า บางอันบางที่ก็ได้คุยกันนะครับแม่ๆก็ได้คุยได้หยังไว้ก็เลย ติดต่อกันมาได้นะครับเมื่อวานนี้ ควานโก้ก็เลยไปทำมาใหม่นะครับ ก็ ขึ้นมาแน่นะครับขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่นะครับ จังไดก็อันนี้มาใหม่เด้อครับเด้อ ลองไปเบิ่งยายกันนะครับเนาะ ครับผมก็นี่ก็สีหญ้าครับเริ่มเขียวขึ้นมาครับแต่ว่ากัน ฝนตกมานี่ก็จักสี เป็นจะไดอีกนะครับ แต่ว่ากันถือฝนมาก็เขียวแน่นะครับผม ยายเอ้ยยายเป็นยังไงน้อยาย ยายสวัสดีแม่เร็วสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าเร็วสวัสดีสวย สวยหน่อย สวย ขาน่ะขาน่ะขาน่ะ ขาอ่อนๆหน่อยสิ เออ ห่วย เออ <laughs> ใส่จำนี่นะครับ สร้างโบราณ นะครับ อันนี้ก็สับปะรดนะครับ ของยายบุญมี ครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแม่แม่จ๋านะครับคุณแม่คุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ควาญโก้ก็จะทำการไลฟ์สดนะครับ ขายอาหารออนไลน์นะครับให้กับช้างนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับช่วยอุดหนุนช่องนะครับ รุ่งเรือง แฟมิลี่นะครับผมวันนี้มีหกสิบตะกร้าเหมือนเดิมครับหกสิบตะกร้า กับห้าสิบคะแนนครับผมถ้ายังไงก็ เชิญเข้ามาอุดหนุนได้นะครับแวะเวียนเข้ามากดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม วันนี้ก็ขอฝาก ไอ ดี ไลน์ ตัวใหม่นะครับเพราะว่า ตัวเก่าก็มันเสียไปแล้วนะครับ ก็แม่แม่ เอฟ ซี ที่ติดเคยติดต่อกันมันก็ หายไปเลยนะครับถ้ายังไงก็ให้ท่าน ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ให้ท่านแอดไลน์เข้ามานะครับทักเข้ามาเบอร์ใหม่ของควานโก้นะครับ เพื่อจะได้ พูดจานะครับ ทักทายคุยกันนะครับว่าสารทุกข์สุขดิบเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม โดยเฉพาะท่าน หลายๆท่านนะครับที่มันไม่ดีดกลับมานะครับ ก็คือขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณพี่ปุ๋ยนะครับคุณพี่ วินะครับคุณพี่ อีทคุณพี่ ธัญพรนะครับ ท่านด็อกเตอร์นะครับ ท่านด็อกเตอร์ชยานันท์นะครับก็ คุณแม่ไพนะครับคุณแม่ไพของเรานะครับ ก็ <coughs> คนไหนอีกเนี่ยที่ นะครับถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็ให้ท่านนะครับทักเข้ามาเบอร์ใหม่นะครับ ไอ ดี ไลน์ ใหม่ของควานโก้นะครับ อย่างเช่น คุณพี่เอื้องฟ้าก็ทักเข้ามาแล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับที่ ไม่ปล่อยให้ควานโก้ลอยแพนะครับ ก็ได้ท่านเข้ามาทักเข้ามาก่อนนะครับจาก ไอ ดี ไลน์ ใหม่นะครับเป็นคนแรกนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผมและท่านก็ได้จองนะครับ จองอาหารไว้แล้วนะครับ หกตะกร้านะครับผมก็กราบขอบพระคุณไว้นะทีนี้นะครับถ้าแม่แม่พี่ๆท่านไหนนะครับดูคลิปนี้แล้วก็ ถ้าอยากจะจองก็ยังทันนะครับคนละสี่สาห้าตะกร้านะครับผมก็ไม่เป็นไรครับคนละนิดละน้อยนะครับคนละ ตามกำลังครับผมพูดง่ายๆนะครับเราก็ไม่ไป บังคับว่าจะให้ท่านเอาเท่านั้นเท่านี้นะครับ เราจะไลฟ์สามโมงครึ่งนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ก็สมควรแก่เวลาเท่าไหนก็จะจะปิดไลฟ์นะครับ ก็ฝาก ทุกคนทุกท่านทุกแม่ทุกพี่นะครับ ให้ช่วยกันเข้ามานะครับอุดหนุนนะครับอาหารช้างออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เมื่อก่อนเราก็จะได้ แค่ส่งคะแนนมานะครับว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่นี้เราก็ได้ให้ท่านได้เห็นนะครับว่าช้าง ได้กินแน่นอนครับ ได้เห็นกันสดๆก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะครับทำบุญทางออนไลน์นะครับผมทำบุญกับช้างนะครับ ซึ่งเรายังไม่มีโอกาสได้มาพบเจอกันนะครับผม แล้วก็ถ้า เสร็จจากโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีโอกาส ปล่อยเดินทางได้ก็กราบเรียนเชิญนะครับมาเที่ยวได้นะครับที่ ชาวเขาพัทยานะครับก็เชิญได้เลยนะครับมาแวะเวียนนะครับหรืออยากให้อาหาร ช้างกับมือก็ได้นะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับผมควานโก้ก็ จะรอนะครับ ท่านอยู่ที่นี่นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะครับ แต่ช่วงนี้เราก็ต้องช่วยกันก่อนนะครับช่วย ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือช้างก่อนนะครับผม ส่วนคนก็ กินอะไรก็พอไปได้ก็มันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ส่วนช้างเขาต้องได้กินที่เพียงพอของเขานะครับ อย่างน้อยก็วันละหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับต่อเชือกนะครับผม ส่วนเป็นอาหารก็อาจจะเป็น พูดง่ายๆเป็นอาหารเสริมนะครับเพื่อให้เขาได้ ได้ลิ้มรสนะครับ ผลไม้บ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าปกติก็จะกินแต่ หญ้านะครับกับสับปะรดนะครับผม นี่ก็ ขอ ฝากนะครับแม่แม่พี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับก็ เชิญแวะเวียนเข้ามานะครับควาญโก้ก็เข้าใจว่า แม่แม่ก็ได้วิ่งช่วยหลายช่องนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็คนละนิดละน้อยนะครับตาม ช่องน้อยๆนะครับ ส่วนช่องใหญ่ๆก็ อันนี้ก็พูดไม่ได้นะครับแล้วแต่เขานะครับ ก็แล้วแต่แม่ๆนะครับพูดง่ายๆนะครับผม ถ้าเห็นใจช่องเล็กช่องน้อยก็แวะเวียนเข้ามานะครับ อันนี้ควานโก้ก็จะทำพิธีเซ่นไหว้ประกรรมนะครับ เพื่อ ขอพรจาก หมอครูนะครับหมอเฒ่าหมอหลวงนะครับหมอประกรรมนะครับ ที่เราเคยกราบไหว้มานะครับก็ทำมาทุกปีทุกปีนะครับ แต่ปีนี้ควานโก้จะทำช้าหน่อยนะครับเพราะว่า มัน ปัจจัยหลายอย่างนะครับก็ยังไม่พร้อมนะครับพอดีวันนี้ก็เลยพร้อมแล้วก็เลย จะทำนะครับเซ่นไหว้นะครับ ก็ขอให้ท่านแม่ๆพี่ๆน้องๆนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ช่วยอวยพรนะครับช่วย วันนี้ควานโก้ก็จะขอบนไว้นะครับก่อนนะครับก่อน เส้นนะครับบนไว้นะครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดหมายนะครับ ควานโก้ก็จะได้เซ่นไหว้อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็ อ๋อเสียงรุ่งเรืองครับ วันนี้ควานโก้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ชุดชุด ช่วงเซ่นไหว้ประกรรมนะครับช่วงนี้ก็ ฝากแม่ๆนะครับให้ดูแต่เช้านะครับวันนี้ท่านไหนได้ดูก็ให้ แอดเข้ามานะครับทักเข้ามานะครับ ไลน์ใหม่ของควานโก้นะครับเดี๋ยวควานโก้จะปักหมุดไว้นะครับหลังคลิปนะครับผม วันนี้ควานโก้ก็ฝากจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอคลิปที่สองนะครับวันนี้ควานโก้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ คอมเมนต์มานะครับหลายเรื่องหลายราวนะครับที่เป็นประโยชน์สำหรับควานโก้นะครับวันนี้ควานโก้ก็ขอกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม เนี่ยครับ ไปแล้วครับพายุเข้านะครับเมื่อวานนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ระนาดนะครับ เจออุปสรรคอีกหลายเรื่องหลายราวนะครับ สำหรับควานโก้นะครับ ก็จะ สู้ต่อไปนะครับเพราะว่าแม่ๆก็ยังนะครับ ให้กำลังใจมาตลอดเวลานะครับว่า ต้องสู้ๆนะครับ สู้ๆนะลูกนะครับ ซึ่งมันเป็นคำพูดที่ ทำให้ควานโก้นะครับมีพลังนะครับ ขึ้นมานะครับ นี่ก็ของบุญมีนะครับ <laughs> ของมีก็ไปครึ่งหนึ่งนะครับ นะครับ เหลือแต่เสา นี่มาตกอยู่นี่ นะครับ มาตกอยู่นี่นะครับ เหลือแต่เสานะครับ ก็ไม่ได้ดราม่าอะไรนะครับ ก็แค่ให้ท่านได้เห็นนะครับ ครับ เราวนกลับมานะครับหา รุ่งเรืองเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ รุ่งเรืองครับผม ได้มีอยู่มีกินก็ ถ้าคุณแม่สนับสนุนก็คงจะได้นะครับได้กินได้มีอยู่มีกินกับเขาบ้างนะครับ ครับผม ควาญโก้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับผม